สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ It's a Myth Podcast ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่ผู้สงสัย วันนี้พบกับพวกเราอีกตาเติ้ลและโน้ตครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ
ครับ
ก่อนจะเริ่มขอบ่นหน่อยคุณผู้ฟัง สัปดาห์ก่อนคืองานผมเนี่ยอย่างหนัก ต้องเข้าออฟฟิศแล้วยังยิงยาวถึงดึกอีก ยังไม่หมดนะ คือกำลังสมองแล่นๆ อยู่ดีๆ พายุเข้าฟ้าผ่าตึกข้างๆ เปรี้ยงๆไปเลยจ้า
เดี๋ยวนะตึกที่ผ่ามันไม่ใช่ตึกเดียวกันใช่ไหม
น่าจะใช่นะ ก็มีอยู่ตึกเดียวอะตั้งแต่ทำงานมาจะให้เป็นตึกไหนอีกวะ
ไม่ไม่ประเด็นคือฟ้ามันอะไม่ผ่าซ้ำที่เดิมอยู่แล้วป่ะแบบเคยได้ยินเวลาเติ้ลเจอเรื่องซวยตอนเด็กๆอะพ่อกับแม่ชอบมองว่าต่อไปแกจะไม่เจอเรื่องซวยแบบเดิมอีกแล้วนะเหมือนฟ้าที่ไม่เคยผ่าซ้ำที่เดิมยังไงล่ะ
แต่จุดที่ฟ้าผ่าลงตึกอ่ะ คือมันคือสายล่อฟ้าเลยนะ แบบมึงแบบสายล่อฟ้าอ่ะเพื่อน คือมันก็ต้องล่อฟ้าให้มาผ่ามันอยู่แล้ว แล้วคือแบบแถวนี้ก็มีสายล่อฟ้าอยู่จุดเดียว มันจะไปผ่าที่ไหนได้อีกอ่ะ นอกจากที่นี่ ผมว่างั้นวันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจแล้วแหละ กับความเชื่อที่ว่าฟ้าผ่าจะไม่เกิดขึ้นที่เดิมซ้ำสองจริงหรือไม่นั่นเอง
ทบทวนความรู้กันนิดนึงก่อนไขปริศนากันดีกว่า แล้วฟ้าผ่าเนี่ยคืออะไรล่ะ ฟ้าผ่าเนี่ยคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากอิเล็กตรอนจำนวนมากเคลื่อนที่กันไปมาระหว่างเมฆกับเมฆหรือระหว่างเมฆกับพื้นโลกนั่นเอง
เอ่อ ขอภาษาคนทั่วไปได้ไหมครับ
เอาใหม่ ฟ้าผ่าคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติรูปแบบหนึ่ง ที่เมฆทำการปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของประจุไฟฟ้านะครับนึกสภาพง่ายๆเหมือนเวลาคุณกินเยอะๆ กินเยอะไปมีพลังงานมาก เกินที่จะรับได้เนี่ย คุณขี้ปะ นั่นแหละครับ หลักการคล้ายๆกัน ปลดปล่อยพลังงานเมื่อมีพลังงานสะสมถึงในระดับหนึ่ง จะในรูปแบบของขี้หรือประจุไฟฟ้าก็ได้ครับ ต่อมาทีนี้พอเมฆจะปล่อยพลังงานเนี่ย มันเหมือนจะปล่อยขี้เนาะ คุณก็ต้องหาที่ลงที่ส่งถ่ายพลังงานนี้ออกไปถูกไหมซึ่งในกรณีของเมฆเนี่ยมันมีการส่งต่ออยู่สองรูปแบบหลักๆ คือ หนึ่ง การส่งต่อระหว่างเมฆกับเมฆ ซึ่งจะถูกเรียกว่าปรากฏการณ์ฟ้าแลบ และ สอง การส่งต่อจากเมฆสู่พื้นดิน ซึ่งอันนี้แหละครับ จะถูกเรียกว่าปรากฏการณ์ฟ้าผ่านั่นเอง พอจะเข้าใจภาพมากขึ้นไหมครับ
เข้าใจเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องฟ้าผ่านะ เรื่องขี้ต่างหาก
อยากรู้เรื่องขี้เนี่ยไปคุยกันใน episode หก กับ episode ยี่สิบห้า เอานะครับ
อืม โอเคครับ
ซึ่งที่มาของการเกิดฟ้าผ่าเนี่ยเป็นที่กล่าวถึงและเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละครับ โดยในสมัยโบราณเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็มีความเชื่อว่าฟ้าผ่าคือหนึ่งในรูปแบบของการแสดงความโกรธของเทพเจ้านั่นเอง โดยภายหลังหลังจากที่วิทยาศาสตร์มีการพัฒนามากขึ้น เราก็สามารถค้นหาที่มาของมันได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งที่มาของมันคือภายในก้อนเมฆเนี่ยจะมีการไหลเวียนของกระแสอากาศแบบรวดเร็วรวดเร็วทำให้หยดน้ำและก้อนน้ำแข็งในเมฆเกิดการเสียดสีกันจนเกิดประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าเนี่ยจะมี ประจุบวกแล้วก็ประจุลบ โดยจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประจุบวกมักจะอยู่บริเวณยอดเมฆ ส่วนประจุลบจะอยู่บริเวณฐานเมฆ นอกจากนี้เนี่ยประจุลบที่ฐานเมฆเนี่ยมันก็มีส่วนที่เหนี่ยวนำทำให้พื้นผิวของโลกที่อยู่ใต้เงาของมันเนี่ย มี ความเป็นประจุบวกได้อีกด้วย ตามหลักการของการเหนี่ยวนำของไฟฟ้าเนาะ ถ้าจะให้อธิบายตรงนี้เนี่ยก็ยาวครับ เอาเป็นว่าไปลองศึกษาเชิงลึกกันต่อเองดีกว่าเนาะ ทีนี้ตามหลักธรรมชาติแล้วเนี่ยประจุบวกประจุลบเนี่ยมันจะดึงดูดเพื่อเชื่อมต่อและโอนถ่ายพลังงานกันครับ อย่างที่ได้กล่าวไป พอพลังงานมันมากๆก็เรียบร้อยครับ ถ่ายเทจากบวกไปลบบ้าง จากลบไปบวกบ้าง ซึ่งการถ่ายเทพลังงานอันนี้ครับ ก็ออกมาในรูปแบบของแสงสว่างและความร้อนแบบเป็นเส้นๆนะเนาะ นี่แหละครับ เลยเป็นที่มาจริงๆของฟ้าผ่านั่นเอง เสริมอีกนิดหนึ่งที่พูดเรื่องฟ้าผ่าหรือการถ่ายเทประจุไฟฟ้าเนี่ย ท่านผู้ฟังอาจจะเริ่มถามละว่าแล้วมนุษย์เราเนี่ยรู้จักฟ้าผ่าตั้งแต่เมื่อไหร่ คำตอบก็คือเมื่อประมาณ สองร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว หรือปีคศหนึ่งเจ็ดห้าสอง นั่นเอง โดยผู้ค้นพบคือชาวอเมริกันที่ชื่อเบนจามินแฟรงกินนะครับ ซึ่งเขามีการทดลองฟ้าผ่าโดยใช้ว่าวและกุญแจในวันที่ฝนมามากนั่นเอง ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับฟ้าผ่าเนาะ
อ่ะเอาล่ะครับ ก็อย่างที่ต้าเล่าไปเนาะเมื่อรู้แล้วว่าฟ้าผ่าคืออะไรเนี่ย แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ทีเนี้ยครับเรากลับมาที่ความเชื่อของเรากันดีกว่า ว่าฟ้าผ่าจะไม่เกิดขึ้นที่เดิมซ้ำสองจริงหรือไม่ อ่ะผมขอเฉลยกันไปก่อนเลยนะครับว่ามันไม่จริง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟ้าผ่าแต่ละครั้งอะครับ มันจะมีกระแสไฟฟ้าผ่าลงมาเนี่ยมากกว่าหนึ่งครั้งอยู่แล้ว แล้วก็เกิดขึ้นไวมากจนตาเราเนี่ยมันมองเห็นเป็นแค่เส้นเดียว แต่ถ้าเรามองเป็นแบบรอบๆล่ะครับ ฟ้าเนี่ยมันก็สามารถผ่าลงมาใส่ที่เดิมเนี่ยได้หลายรอบเช่นเดียวกัน ถ้าสถานที่นั้นเนี่ยมันถูกเหนี่ยวนำด้วยประจุไฟฟ้าที่ตรงกันข้ามกับก้อนเมฆ มันก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าจากก้อนเมฆเนี่ยผ่าลงมา แล้วก็กลายเป็นฟ้าผ่าที่เดิมนั่นเอง และยิ่งถ้าเป็นพวกต้นไม้สูงๆหรือว่าตึกสูงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งมีโอกาสเกิดการฟ้าผ่าเนี่ยซ้ำสองได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันจะถูกเหนี่ยวนำประจุไฟฟ้าได้ง่ายกว่านั่นเอง ทีเนี้ยครับก็คือสาเหตุที่เราไม่ควรไปยืนอยู่กลางลานโล่งๆเนี่ยตอนมีพายุฝนนั่นไงล่ะครับ อ่ะเราเคลียร์เรื่องสาเหตุไปละ แล้วที่มาของความเชื่อนี้ล่ะครับมันมีมาได้ยังไง ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าฟ้าไม่ผ่าที่เดิมซ้ำสองหรอกเนี่ย มันเป็นเหมือนแค่ประโยคที่เปรียบเปยเพื่อให้กำลังใจคนที่ทำผิดพลาดมาหรือว่าเจออะไรแย่ๆมาเท่านั้นแหละครับ เปรียบเสมือนเราก็คงไม่เจอเรื่องร้ายๆซ้ำสองหรอกอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้มีที่มาเกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์ใดๆเลย แปลกดีใช่ไหมล่ะครับ เราอุตส่าห์สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อนี้กัน สรุปมันเป็นแค่คำที่เขาใช้เปรียบเปยทั่วไปซะงั้นล่ะ
อย่างที่โน้ตบอกไปนะครับว่ามันเป็นแค่สำนวนเก๋ๆแค่นั้น เพราะในความจริงแล้วเนี่ยฟ้ามันไม่ได้เลือกที่หรอกครับว่ามันจะผ่าลงที่ตรงไหน location นี้หรือเปล่านะ แต่เหตุผลง่ายๆก็คือที่ฟ้ามันจะเลือกผ่าเนี่ยคือความยั่วที่จะถูกผ่ามากกว่าครับ ซึ่งนี่แหละครับ บอกเป็นนัยๆว่าฟ้ามันจะผ่าซ้ำลงที่เดิมได้แน่นอน ตัวอย่างของดาวยั่วก็คือตึกสูงระฟ้าในเมือง ด้วยการที่มันอยู่สูง ความยั่วก็คือระยะทางที่สั้นลงในการเดินทาง โดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ ฟ้าเนี่ยจะเลือกผ่าในจุดที่ใกล้ที่สุดเสมอครับ และในความสูงนั้นน่ะก็มีแค่ตึกรับฟ้านั่นแหละครับที่มันยั่วตรงบริเวณนั้นอยู่ สายฟ้าก็จะผ่านลงไปในที่นั้นแหละครับ ตัวอย่างก็คือตึก Empire State ในนิวยอร์กซิตี้หรือตึกวิลลิสในชิคาโก ถ้าคุณผู้ฟังเคยเห็นผังเมืองทั้งสองนะครับ สองตึกนี้เนี่ยจะเป็นสองตึกที่อยู่สูงที่สุดในเมือง กล่าวก็คือมันเป็นดาวยั่วที่สุดในเมืองนั่นเอง สามารถการันตีได้เลยครับว่าถ้าเกิดเหตุฟ้าผ่าเนี่ยสองตึกนี้นี่แหละจะเป็นผ่าก่อนแน่นอน แล้วก็ผ่าซ้ำด้วยนะ เพราะอะไรไง เพราะว่ายั่วไง แต่ถ้าว่าไม่ต้องกลัวไปนะครับ การที่ฟ้าผ่าลงบนตึกแบบนี้เนี่ยไม่ทำให้เกิดอันตรายแน่นอน เพราะที่ยอดตึกเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสายล่อฟ้า ซึ่งก็คือดาวยั่วในดาวยั่วอีกทีหนึ่ง โดยสายล่อฟ้าเนี่ยจะล่อให้สายฟ้าผ่าลงที่นั่นครับ แล้วมันก็จะทำการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าที่ได้รับมาเนี่ยลงสู่พื้นดิน ไม่เกิดอันตรายขึ้นแน่นอน แล้วถ้าฟ้าผ่าเนี่ยเราควรทำยังไงล่ะ จำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ คอนเซ็ปต์ง่ายๆก็คืออย่าทำตัวเป็นดาวยั่ว พยายามอย่าทำตัวให้เด่นให้ฟ้ามันอยากผ่าครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานที่ที่เปิดโล่ง พยายามหาที่หลบใต้หลังคาที่ไม่ใช่แค่คลุมหัวนะ เช่น บ้าน ห้าง ตึก หรือรถที่มีหลังคาแข็งแรง ยิ่งถ้าอยู่บนที่สูงแล้วก็พยายามลงมาให้เร็วที่สุดดีกว่าครับ ถ้าเกิดหาที่กำบังที่หัวไม่ได้เลยจริงๆ สิ่งที่ควรจะทำเลยก็คือ หนึ่ง หา location ที่ปลอดภัยที่สุด ห้ามอยู่ใกล้ต้นไม้เดียวๆ ห้ามอยู่ใกล้บริเวณแหล่งน้ำ และห้ามอยู่ใกล้สิ่งที่จะล่อสายฟ้าได้ สอง ห้ามนอนราบไปกับพื้นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าการนอนราบเนี่ย ถ้าหากโดนฟ้าผ่าแล้วก็จะเกิดการลัดวงจรขึ้นอย่างรุนแรงและตายในทันที ฉะนั้นท่าที่ถูกต้องก็คือขดตัวให้เหมือนกับลูกบอล และกดตัวให้ต่ำที่สุดที่จะทำได้ ยิ่งใกล้พื้นยิ่งดีเลยครับ เพราะจะลดโอกาสโดนฟ้าผ่า และสุดท้าย สาม ส่วนของเท้า ให้ร่างกายสัมผัสกับพื้นน้อยที่สุด เป็นไปได้เนี่ยสัมผัสกันแค่ที่ปลายเท้าพอครับ แล้วก็ให้ส้นเท้าเนี่ยชนกันเพื่อให้ไฟฟ้าเนี่ยผ่านแล้วก็เข้าออกร่างกายให้เร็วที่สุด และถ้าอยู่กันเป็นหมู่คณะเนี่ยนะครับ ให้แยกออกจากกัน อย่าอยู่กันเป็นก้อน เพราะว่ายิ่งเรารวมตัวกันเนี่ยจะเกิดความยั่วมากขึ้น เนื่องจากการรวมกันของประจุ เพราะฉะนั้นให้แยกออกจากกันครับ ลุ้นกันว่าใครจะเป็นดาวยั่วที่สุด เท่านี้แหละครับ คุณผู้ฟังก็จะปลอดภัยจากการโดนฟ้าผ่าแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ฟังว่าเรื่องที่ผู้ใหญ่ใช้เล่าเพื่อปลอบใจเราเวลาเจอเรื่องแย่ๆเป็นเรื่องประโลมโลกขึ้นมา แต่ท่านก็คงหวังดีแหละเนาะ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราค่อยมาว่ากันดีกว่าว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่สำหรับความเชื่อนี้ก็คือไม่จริงนะครับที่ว่าฟ้าผ่าไม่สามารถเกิดขึ้นที่เดิมซ้ำสองได้ คือมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วล่ะครับตามหลักการแล้วก็เหตุผลที่พวกเราเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้โดยเฉพาะเรื่องของการเกิดฟ้าผ่า ส่วนวันนั้นนอกจากที่ผมเลิกงานดึกมากแล้วเนี่ย ก็ไม่เจอเรื่องอะไรสวยๆเพิ่มแล้วครับฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ It's a Myth ขอลาไปก่อนมาเจอกันใหม่ episode หน้าเหมือนเดิมครับสวัสดีจ้า
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ับ